สวัสดีค่ะ ดิฉันจันจิรานะคะ วันนี้ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ทางเราช่วยเหลือคะ
สวัสดีครับ คือทางเราเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องมาตรการเศรษฐกิจฐานรากนะ ก็เลยอยากให้ บี โอ ไอ เนี่ยช่วยแนะนำให้หน่อยครับผม
ค่ะ มาตรการเศรษฐกิจฐานรากนะคะ เป็นมาตรการที่ส่งเสริมให้บริษัทร่วมมือสนับสนุนกับองค์กรท้องถิ่น เพื่อให้องค์กรท้องถิ่นมีศักยภาพมากขึ้น โดยองค์กรท้องถิ่นในมาตรการนี้นะคะ ประกอบไปด้วยวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งองค์กรท้องถิ่นจะต้องดำเนินกิจการด้านใดด้านหนึ่งในสี่ด้านนะคะ คือด้านเกษตร เกษตรแปรรูป อุตสาหกรรมเบา การท่องเที่ยวชุมชน และล่าสุดนะคะ การบริหารจัดการน้ำแบบองค์รวม
ช่วยยกตัวอย่างการสนับสนุนหน่อยได้ไหมครับว่ามีเช่นอะไรบ้าง
ค่ะ การที่บริษัทจะสนับสนุนองค์กรท้องถิ่นในด้านใดขึ้นอยู่กับว่าองค์กรท้องถิ่นนั้น ดำเนินกิจการในด้านอะไรและต้องการอะไร เช่น ในเรื่องของเกษตรและเกษตรแปรรูป อาจจะสนับสนุนในเรื่องของเครื่องจักรดิจิทัลเพื่อใช้ยกระดับในการผลิต หรือในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน อาจจะสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ ความปลอดภัยทางทะเล เช่นเสื้อชูชีพ หรือแม้แต่การนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที หรือ Big Data มาใช้พัฒนาการท่องเที่ยว เป็นต้นค่ะ
เราเห็นว่ามีเรื่องการจัดการน้ำแบบองค์รวม อันนี้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เราจะให้บริษัทเข้าไปสนับสนุนองค์กรท้องถิ่นในพื้นที่ภัยแล้งและน้ำท่วมซ้ำซากเท่านั้นนะคะ โดยจะต้องเสนอแผนบริหารจัดการน้ำ ซึ่งทั้งแผนและพื้นที่เนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.ก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมายื่นขอส่งเสริมจาก บี โอ ไอ ได้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยทางบริษัทผมจะขอรับการส่งเสริมได้ไหม
ไม่ทราบว่าบริษัทของคุณตอนนี้ได้รับส่งเสริม บี โอ ไอ อยู่หรือเปล่าคะ
ทางบริษัทก็ยังไม่เคยขอ บี โอ ไอ เลยนะ
กรณีแรกนะคะ ถ้าบริษัทยังไม่เคยได้รับส่งเสริม บี โอ ไอ คุณต้องดำเนินกิจการในประเภทกิจการที่ขอรับการส่งเสริมได้ในปัจจุบันนะคะ หรือเป็นกรณีที่เคยรับส่งเสริม บี โอ ไอ แต่ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเงินได้นิติบุคคลเลย หรือสิทธิประโยชน์ทางภาษีได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ สำหรับกรณีแรกนะคะ จะได้สิทธิประโยชน์ก็คือยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นระยะเวลา สาม ปี ในสัดส่วนไม่เกินร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบของเงินสนับสนุนองค์กรท้องถิ่นนะคะ สำหรับกรณีที่สองนะคะ เป็นกรณีที่บริษัทได้ บี โอ ไอ แล้ว แต่สิทธิประโยชน์ทางภาษียังไม่สิ้นสุดลง หรือเป็นโครงการใหม่ที่อยู่ในข่ายได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี หรือเป็นกลุ่ม เอ นั่นเองค่ะ จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มเติม เป็นสัดส่วนไม่เกินร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบของวงเงินสนับสนุนองค์กรท้องถิ่นค่ะ
มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอื่นๆอีกไหมครับ
เงื่อนไขคือ หนึ่ง เงินลงทุนขั้นต่ำไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านบาท ไม่รวมที่ดินและเงินทุนหมุนเวียน โดยจะสนับสนุนองค์กรท้องถิ่นไม่น้อยกว่า สองแสน บาทต่อราย สอง ต้องเสนอแผนความร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่น และ สาม จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สาม ปี นับแต่วันออกบัตรส่งเสริมนะคะ
แล้วอย่างนี้ ถ้าจะมาขอรับการส่งเสริมตามมาตรการเนี้ยจะต้องทำอะไรต่อบ้างครับ
คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ของ บี โอ ไอ นะคะ แล้วก็ไปที่คำขอมาตรการเศรษฐกิจฐานรากนะคะ สามารถที่จะยื่นที่ กองส่งเสริมการลงทุน หนึ่งถึงสี่ ภายในวันสุดท้ายของวันทำการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หากต้องการรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม สามารถประสานมาที่กองประสานและพัฒนาปัจจัยการลงทุนได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยครับผม แล้วยังไงเนี่ยทางผมเนี่ยจะรีบกลับไปดำเนินการนะแล้วก็รีบมายื่นขอให้เร็วที่สุดเลยครับ
ค่ะ หวังว่าจะได้รับการติดต่อมาเร็วๆนี้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงมาตรการเศรษฐกิจฐานราก คิดถึงกองประสาน
นักลงทุนแฮปปี้ บี โอ ไอ